กองกำลังทหารพม่าขึ้นปลุกโจมตีฐานทัพอะลอพอม จังหวัดต้อพงหยาน รัฐคะฉิ่น ทำให้มีการสูญเสียบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามีประเด็นเกี่ยวกับการสู้รบระหว่างทหารพม่านะครับผมและกองกำลังเอกราชคะฉิ่นหรือ KIA นะครับผมได้สู้รบกันที่ฐานทัพอะลอพอมนะครับผมจังหวัดต้อพงหยานที่อยู่ในรัฐคะฉิ่นนะครับ วันนี้วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาตีสี่ครึ่งกองกำลังทหารพม่ารวมพลไม่น้อยกว่า สองร้อย นาย ขึ้นบุกโจมตีฐานทัพอะลอพอม แต่ว่าระหว่างการขึ้นบุกโจมตีนะครับผมฝ่ายทางทหารพม่าได้เหยียบโดนกับดักระเบิดนะครับผมที่ทางฝั่งกองกำลังทหารเอกราชคะฉิ่นหรือ KIA ได้เตรียมการไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับและมีการระเบิดถึง ห้า ครั้งทำให้ทหารฝ่ายกองกำลังทหารพม่าบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าระหว่างที่กองกำลังทหารพม่าได้เคลื่อนพลมาตามถนนใหญ่เพื่อที่จะขึ้นไปปลุกโจมตีฐานทัพดอยอะลอพอมนะครับผมระหว่างที่เคลื่อนพลมาตามถนนใหญ่เพื่อที่จะขึ้นไปที่บนภูเขาของดอยอะลอพอมนะครับผมในระหว่างนั้นทหารพม่าเหยียบโดนกับดักระเบิดนะครับผมและหลังจากนั้นทางฝั่งของกองทัพเอกราชคะฉิ่นหรือ KIA ก็ได้ประทะสู้รบกันในที่สุดนะครับใช้เวลาสู้รบกันประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของกองกำลังทหารพม่าบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากและยากที่จะปลุกขึ้นโจมตีต่อนะครับผมเพราะว่าเป้าหมายก็คือการที่จะไปปลุกโจมตีฐานทัพอะลอพอมที่อยู่บนดอยบนเขาอะลอพอมนะครับผมแล้วก็ไม่ง่ายเลยที่จะถอยร่นออกมาจากพื้นที่สู้รบนั้นนะครับผมเพราะว่าเป็นในเขตรัฐคะฉิ่นอาจจะมีกองกำลังเอกราชคะฉิ่นหรือ KIA ที่เตรียมการถ้าหากว่ากองกำลังทหารพม่ากองนี้ถอยร่นออกมานะครับผมก็อาจจะมีการบุกโจมตีระหว่างถอยทัพอีกนะครับผมแล้วก็ถ้าเคลื่อนทัพเดินหน้าต่อไปก็อาจจะโดนถล่มโดนยิงที่ดอยอะลอพอมอย่างแน่นอนนะครับ เมื่อสามวันที่ผ่านมาก็เช่นกันกองทัพทหารพม่านะครับผมได้ใช้กองกำลังพลประมาณ สองร้อย นายบุกโจมตีฐานทัพอะลอพอมมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมและในครั้งนี้เป็นการเคลื่อนพลที่จะไปสมทบนะครับผม จำนวนไม่น้อยกว่า สองร้อย นายนะครับผมแต่ก็ไม่ทันได้สมทบนะครับผมเนื่องจากมีการประทะปิดกั้นเส้นทางตัดเส้นทางลำเลียงนะครับผมณจุดที่เรียกว่าแซงทุนพ่อมนะครับก็ทำให้มีการประทะกันในที่สุดแล้วก็ ตอนนี้ทหารพม่ายัง เคลื่อนทัพไปข้างหน้าไม่ได้นะครับผมและก็ ยังยากที่จะถอยร่นออกมานะครับผมเนื่องจากอาจจะโดนซุ่มโจมตีระหว่างทางอีกก็เป็นได้นะครับเกี่ยวกับการสู้รบในครั้งนี้นะครับนายพลนอผูนะครับหน่วยข่าวกรองของ เค ไอ โอ ยังไม่ได้ออกมาแถลงการแต่อย่างใดนะครับที่ฐานทัพตะวาดนายที่ตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านเมียวติดนะครับผมทิศตะวันออกของไฮเวย์นะครับผมปานโมและหลายจ่านั้นนะครับทางฝั่งของกองกำลังเอกราชคะฉิ่นหรือ KIA ได้ถอยทัพออกจากฐานทัพตรงนั้นแล้วนะครับผมเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผมก็ ได้เสียทัพได้เสียฐานทัพตรงนี้ให้กับทหารพม่าคืนนะครับผมแต่ยังไงก็ตามกองกำลังทหารพม่าต้องการที่จะยึดฐานอะลอพอมคืนนะครับผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องส่งกำลังเสริมเพื่อที่จะบุกยึดฐานนี้คืนให้ได้นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายของกองกำลังทหารพม่าที่มารบในครั้งนี้นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับผมสถานการณ์ในพื้นที่ยังตึงเครียดอย่างต่อเนื่องนะครับผมจนถึงวินาทีนี้ก็ยังมีการตรึงกำลังไว้อย่างต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็อาจจะมีการประทะกันอย่างแน่นอนนะครับผมอันนี้ก็เป็นข่าวที่ออกมาในวันนี้นะครับผมวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้สดๆร้อนๆนะครับผมได้มารายงานให้พี่น้องผู้ชมผู้ฟังทุกท่านได้ทราบกันนะครับผมแล้วก็ถ้าหากมีความคืบหน้าหรืออัปเดตข่าวสารใหม่ๆก็จะมาอัปเดตมาเล่าให้พี่น้องผู้ชมผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ